และไอ้ที่อ้างว่าเนี่ย ลุงวินเนอร์เนี่ยให้ยูทูบเบอร์สองคนเนี่ยไปซื้อพระมาแสนห้าเนี่ย ใครพูด วันนี้คุณนกน้อยออกมาแล้วจบไหมครับ เจ้าของพระออกมาแล้วเจ้าของโรงงานออกมาแล้วจบไหมเคยคิดจะยอมรับไหมว่าตนเองพูดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง เคยคิดจะยอมรับไหม หนูเข้าใจผิดเองลุงพล เอายูทูบเบอร์ไปซื้อพระมาแสนห้า ใครให้ข้อมูลคุณมาคุณพูดมาสิผมจะกันเป็นพยานให้เอาไหม เอาเปล่า เอาเปล่า ใครเป็นคนบอกให้คุณมาพูดเอาเปล่าเดี๋ยวกันเป็นพยานให้เอาเปล่าพูดแบบนักเลงหน่อยนึงวัยรุ่นวัยรุ่น นะฮะ ยังพยายามจะเป็นพญาแถครับไม่ใช่พญาแถนนะครับ พญาแถนะครับ คุณ คุณไปคิดก่อน คุณคุณกลับไปถามร้อยเวรด้วยซ้ำไปว่าผมคุยกับร้อยเวรว่าอย่างไร ผมบอกร้อยเวรด้วยซ้ำไปว่ายังไงมีอะไรที่ต้องแจ้งสิทธิน้องเขาในทางกฎหมาย ไม่ว่าอาจจะต้องประกันตัวในช่วงไหนกรุณาแจ้งเขาด้วยนะครับ เพราะน้องเขาเป็นผู้ผู้หญิงเป็นสุภาพสตรี ไม่อยากให้ไปไปเจอแบบจักรีครับพี่น้อง นะครับ ความรู้สึกของการที่ไปนั่งห้องเย็นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ นะ ใต้ถุนน่ะกรงเหล็กอะครับ มันไม่ใช่ที่สนุกนะครับไม่ใช่ที่วิ่งเล่นนะครับ คุณยังไม่รู้อีกว่าคุณผิดอะไรอ่ะจนวินาทีนี้จนกระทั่งวินาทีนี้ทุกท่าน ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ จนวินาทีนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไร ยังไม่รู้ว่าตัวเองพูดไม่ถูกเรื่องอะไร แต่งทนายเข้ามาสู้เลยครับ สู้เลยครับน้องไม่ได้ยุนะ ติดตารางครับจะสู้แพ้สู้ จะเลือกวิธีการต่อสู้ก็สู้ไป ลุงวินเนอร์เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้นอยู่แล้วหลักฐานมันพร้อมมูลอยู่แล้ว นะครับ นะ ทุกท่านครับ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกท่านแล้วก็จัดหนักให้ฟังว่า ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันชัดเจน ทุกท่านเห็นไหมครับพอความจริงเปิดเผย วัดมีหนังสือประกาศ ไม่เคยแต่งตั้งให้บุคคลใดไปคุยเรื่องพวกนี้ กรมศิลปากรพื้นที่ เขตที่เก้าอุบลราชธานีบอกพระพุทธชินราชถูกต้องตามกฎหมาย นะครับไวยาวัจกรมีหนังสือออกมาทางกรรมการวัดยืนยันว่าไม่ใช่หลาน เคยแก้เรื่องนี้ไหม เคยออกมาพูดความจริงสักเรื่องไหม ขอสักเรื่อง วันนี้ผู้สื่อข่าวใหญ่ช่องใหญ่ๆที่เอามาสัมภาษณ์เป็นตุเป็นตะ เงียบกริบเลยครับปิดปากกันเงียบกริบเพราะเกรงว่าตนเองจะโดนหางเลข ต้องออกมาขอขมาทางวัด ไม่มีใครแสดงความเป็นเจนเทิลแมนในการมาออกขอขมาทางวัดเลย พระเดชพระคุณเจ้าคุณท่านเนี่ย ไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบเลยกับทางวัดมีแต่มาแก้ตัว พอวันนี้ลุงพลรักษาสิทธิ์ตัวเองแจ้งความดำเนินคดี รักษาสิทธิ์ กลับกลายไปว่าอ้าว ดิฉันไปทำอะไรให้เขาให้คุณถูกเกลียดชังเหรือคะ ดิฉันเนี่ยทำให้คุณถูกดูหมิ่นยังไงล่ะคะ นี่เองไม่ได้ไปดูไอ้ข้อความที่มันถูกโพสต์อยู่ข้างล่างเป็นร้อยๆข้อความเลยเหรอวะ ฮะ มึน ปึก หรืออะไรหรือเงือก สู้สิ พิสูจน์เลย ขนมาทนายกี่คนขนมา ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้เป็นทนายครับอัยการเป็นโจทก์ครับ นะฮะ เรื่องนี้เพียงแต่ ให้ลุงพลไปแจ้งความผมอำนวยความสะดวก นะครับ นะผมก็เป็นพยานครับพี่น้อง ก็ผมก็ได้ดูคลิปอ่ะ นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับอย่าดิ้น พยายามอย่าเป็นพญาแถ หลักฐานมันชัดเจน นะฮะ อ๋อเย็นๆครับโอ้เอาโหตายแล้ว เออพุทโธอรหังพุทโธ